ครับเช้านี้กลับมาพ้อกับ ช่องลุงทองเกษตรแบบอินทรีย์คือเก่านะครับผมมื้อนี้ลุงทองกับพามาเบิ่งงาน งานต่ำที่สุดของนาลุงทองเนาะครับผมที่มีสาหน่อยๆอยู่นี่เนาะครับผม งานหนองเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นเอิ่นงานหนองเพราะว่างานต่ำที่สุด เนาะครับผม ต่ำมาฟังทางตะวันตกเนาะครับผมหนึ่งไร่พอดีพี่น้องงานนี้ เนาะครับผม หนึ่งไร่ พื้นที่หนึ่งไร่ลุงทองก็มา พามาชมเนาะครับว่าเขาเพิ่นไปหอดใช้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอายุ ยี่สิบห้ามือพี่น้องเขาอายุยี่สิบห้ามือเนาะ กับพัฒนาหอดเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็ วันที่ยี่สิบห้าจังสิหอดเดือนพี่น้องวันที่ยี่สิบห้าของเดือน เดือนมีนาเฮานี่แหละเนาะครับผมบ่แม่นมีนามิถุนาเนาะครับผม <laughs> เว้าผิดเดือนนี่วันที่ยี่สิบห้าก็ครบหนึ่งเดือนอายุ ในการหว่านข้าวของลุงทองเนาะครับผม ความสูงของเพื่อนกะ เลยสี่สิบเซนแล้วพี่น้องเขาเนาะครับผมเลยสี่สิบเซน ใบตั้งสี่เจดีเนาะครับผมนี่ เขาบ่ได้ใส่เคมีเนาะพี่น้องเนาะ สงสัยสิบ่ได้หว่าน ปุ๋ยแท้แน่นอนพี่น้องเพราะว่าเขาปีนี้ค่อนข้างที่งามเนื่องจากว่าลุงทองปลูกมันสำปะหลังแล้วลุงทองไม่ได้กู้ เนาะครับผมลุงทองก็ไถกบเลยเนาะพี่น้องไถกบแล้วก็หว่านเขาใส่ เนาะครับผมปีนี้เขาออกมาดู สวยดีพี่น้องเขาสวยดีเลยเนาะครับผมเขางาม งามผิดปกตินำปีนี้ <laughs> แต่อีกอย่างหนึ่งลุงทองก็หว่านหนา หว่านหนากลัวสุปีพี่น้องปีนี้เนาะครับผมลุงทองปกติลุงทองหว่าน บ่หนาแห้งได้พี่น้องลุงทองสิหว่านเขาประหยัดแห้งเนาะครับผมสิห่างแต่ว่ามาปีนี้ลุงทองหว่านไร่ละกระสอบปุ๋ยเลยพี่น้องเนาะครับผมไร่ละ อยู่ที่สามสิบกิโลเลยเนาะครับผมเพราะว่าหว่านเพื่อไว้พี่น้อง ยานนกยานหนูยานความแรงน้ำเนาะครับผมแต่ว่าเพิ่งกับบ่แรงปีนี้พี่น้องดินซุ่มดีเนาะครับผมนี่ นี่ฟังทั้งนี้ ก็สวยงามดีพี่น้องเขาขึ้นดีครับปีนี้ เนาะครับผม ขึ้นย้อนว่าเฮาบ่ได้ปล่อยหน้าถิ่มไว้เนาะพี่น้องเฮาปรับสภาพดินเพื่อนตลอดเนาะครับผม ปรับสภาพดินตลอดก็คือเฮา ปลูกพืชหลังนาเนาะครับพี่น้องดีกว่าเฮาปล่อยถิ่มไว้บ่มีประโยชน์เนาะครับผมเฮาก็ปรับสภาพดินเฮาให้ดีขึ้น ดินล้วนซุยพี่น้องไถก็ง่ายเนาะครับผมนี่ เวลาเฮา เฮ็ดไร่เฮ็ดนามากเขาเฮาก็ งามดีเนาะครับผมกลัวสิได้ใส่ปุ๋ย เนาะครับผมกับเขาก็สูงแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็มาหยอดหยอดเอาเพิ่นขาดสารอาหารอีหยังแบบใดเฮาก็ สำรวจเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะเออคันเพิ่นขาดไนโตรเจนเฮาก็เอาไนโตรเจนมาใส่เนาะครับผมอืมเพราะว่า ธาตุอาหารมันก็หลายตัวหลายอย่างเนาะพี่น้องที่เขาเฮาต้องการเนาะครับผม เออเฮาก็ต้องรอเบิ่งแนมเบิ่งเนาะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ลุงทองก็เอา มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะครับผมก็หลายมือแล้วที่ลุงทองก็บ่ได้มาหน้า ข้ายากอยู่แต่พระไห้มั่นอยู่พี่น้อง <laughs> ไห้อยู่ข้าเนาะครับผมลุงทองเอาหุ่นอยู่ข้าอยู่เนาะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องลุงทองก็ได้ลงมาไห้มาหน้าคือเก่า เนาะครับผมอ่ะ ขอจบคลิปไปแต่เพียงส่ำนี้ครับผม ไว้ชมกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะลุงทองสิอัปเดตมาให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะครับผม สำหรับ นาข้าวข้าวหอมดอกมะลิเนาะครับผมปีหกแปดทับหกเก้าเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ